ร้อง A B C กันดีกว่า อ้าวหนึ่งสองสาม
A B C D E F G H I J K L L P Q R S T U V Y N
W X Y
C มาร้องรายการเอา A B C
หนึ่งสองสาม
A B C D E F G H I J K L L P Q R S T U V
W
X Y N Z มัน
มาพวกเรามา
ร้องรายการเอา
A B C
กับ A B ครู
เย้บราโว เก่งมากค่ะ
อังกีเบิร์ดเก่งนะแล้วก็ใส่เป็นทางนี้
<laughs> ไหนช้างใส่ตูดหน่อยสิ ช้างใส่ตูด ช้างใส่ตูด
เอา
ไม่ช้างใส่ตูดเหรอ อืม ใส่ Angry Bird แล้วไม่ช้างใส่ตูดให้แม่ดูเลยนะ
อ๋อเหรอ
จริงเหรอ
จริงแหละ
จริงแหละ
แต่เขาใส่แบบนี้แม่
เหรอจ๊ะ ไหนช้างใส่ตูดไหนแล้วหนึ่งสองสาม
ไม่สิน้อง
หนึ่งสองสาม
ไม่ใส่ตูดหรอก
เอ้าทำไมล่ะกะลายาชู ยาชู ยายาชูนาตาเซีย
ยา
ฟิลาคิมา
แม่หนูใส่นี่อยู่แม่
ใส่อะไรหรอ